ระวัง
ฉันไม่อยากซ่อนตัวอีกต่อไปแล้ว องค์ราชินีได้โปรดออกไปเถิดเพคะ สายเกินไปแล้วล่ะ รู้ไหมว่ายาเสน่ห์และคำสาปน่ะ เป็นแค่กลอุบายเล็กๆเท่านั้น เลดี้ลิลลิธผู้ลึกลับที่รัก ขอให้พระราชวังแห่งนี้เป็นสนามรบของพวกเรา นี่เธอบ้าไปแล้วเหรอ หากเธอใช้เวทมนต์แค่เพียงเล็กๆน้อยๆศาลคริสตจักรจะปล่อยเธอไปนะ แต่ด้วยเวทมนต์อันทรงพลังเช่นนี้น่ะ เธอจะถูกประหารชีวิตนะ แล้วยังไงล่ะ ฉันเป็นแม่มดชั่วร้ายนะ ฉันเบื่อหน้าน่าภูมิใจของพวกขุนนางแล้วล่ะ ตราบใดที่คนที่นี่ตายกันหมด ก็จะไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่ เหตุผลที่เวทมนต์ธาตุถูกแบนก็เพราะว่า มนุษย์ไม่มีพลังเท่ากับสตรีศักดิ์สิทธิ์ การสร้างปาฏิหาริย์ต้องแลกมาด้วยเลือดเท่านั้น เหมือนการดูดซับพลังของมนุษย์รอบข้าง แน่นอนว่าเธอคือการเสียสละที่ดีที่สุด แล้วฉันจะปฏิบัติกับพวกเธอต่างกัน เห็นไหมล่ะซิด เป้าหมายต่อไปของฉันคือคอของแก
ฉันเห็นแล้ว ฉันคิดว่าพลังของผู้พิทักษ์แห่งทวีปโบราณถูกกำหนดให้หายไปในศตวรรษนี้
นี่คือพรของอัศวินเซนต์เหรอ แกพูดว่าอะไรนะ
อย่างที่เธอได้เห็น กองทัพอัศวินไฟพันธมิตรที่ภักดีที่สุดของลีโอเนีย สวัสดี ฉันคือทายาทแห่งอัศวินเซนต์
กองทัพอัศวินเซนพันธมิตรที่ภักดีที่สุดของลีโอเนีย นักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดน
ว่าอย่างไงนะ เธอกลัวแล้วเหรอ
ตั้งแต่ลีโอเนียดับสลาย เราไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับข่าวของอัศวินเซนมาก่อนเลย บางทีแกก็แค่โกหก องค์ชายงั้นเหรอ
อย่ากลัวเลย ตอนนี้มันโอเคแล้ว